อาจารย์ย่นย่อรวมและรวบลงมาสู่จิตเป็นอนัตตาได้ตลอดเวลาขันธ์เวทนาสัญญาสังขารเป็นอนัตตาได้ตลอด เขาไปนั่งอยู่หั่นนั่งยืนก็นั่งเด้นอนก็นั่งคือกันย่างก็นั่งคือกันเพราะจิตมันไม่ได้ไปไหนไงมันนิ่งนั่งแล้วก็นิ่งอยู่กับอารมณ์ความรู้สึกทำก็ได้ตรงนั้นนะทำตามก็ได้ไม่ทำก็ได้แล้วแต่สภาพสภาวะที่จะต้องทำสิ่งที่ทำเกี่ยวข้องกับท่านผู้ใดหรือว่าอยู่โดดเดี่ยวแต่ไม่ได้เดียวดายทำแบบไม่คล่องทำแบบไม่คาทำแบบเจิดจ้า สว่างไสวโลกธาตุตื่นตัวก็ได้เพราะว่าจิตเราไม่ค้างเราไม่คล่อง แต่ทุกอย่างที่ทำเกิดด้วยอำนาจแห่งพลังแห่งหมุนพลังแห่งคำว่าพลังถ้าย่นย่อไปหารถ สี่สูบก็จะมีพลังอีกเท่าหนึ่งนะสี่สูบเลยรถสามล้อนี่มีสูบเดียวแต่มันสูบใหญ่ก็พลังอีกเท่าหนึ่งมันรถไถนี่สูบเดียวแต่สูบมันใหญ่ก็มีกำลังอย่างรถดำนี่รถดำอาจจะมี6สูบรถเกรดนี่มี8สูบเพราะอาจารย์อยู่กับเครื่องยนต์ไง คำว่าพลังไหนไหมสูบคือเครื่องรถยนต์นะเครื่องสูบเครื่องผลิตความรุนแรงความแรงของมันนะเรียกว่าแรงม้าแรงม้า 3,500 2,500 2,800นั่นนะว่า 3,500 เห็นมันก็แรงม้าเขาเรียกว่าแรงม้าเฉยๆแต่ที่ว่าแรงๆเพราะว่าลูกสูบมันมีมาก